สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดู่ทุกท่าน ก็กลับมาแล้วค่ะ <laughs> เพิ่งมาถึงโรมาเนียวันเสาร์ตอนสักบ่าย 2 โมง 3 โมงก็ประมาณ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มเมืองไทยนะคะ ก็ ตอนที่กลับบ้านก็ไม่ได้ทำคลิปเนาะแต่ก็จะมี ท่านใหม่ๆนะคะที่เข้ามาเขียนคอมเมนต์แล้วก็ เข้ามาที่บอกว่าเขาเพิ่งเข้าเริ่มเข้ามาสวดก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วย ก็ยังตอนที่อยู่บ้านไม่ได้ทำคลิปก็จริงนะคะแต่เห็นบางท่าน ใหม่ๆที่เข้ามาเขียนคอมเมนต์ก็ได้ตอบคอมเมนต์ตอบคำถามตอบอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะก็ ไม่ได้ทำคลิปแต่ก็ยังทำงานอยู่ <laughs> ทำงานให้ปู่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ดีใจที่หลายๆคนบอกว่าคิดถึงนะคะดิฉันก็ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเวลาที่กลับมาเนี่ยตอนที่ดิฉันไม่ได้ทำคลิปน่ะดิฉันก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเข้าใจว่าสิ่งที่เราพูดไปน่ะ เราเป็นกำลังใจให้สำหรับตัวเองด้วย อันดับแรกนะคะดิฉันรู้สึกว่า สิ่งที่ ดิฉันทำไปก่อนที่จะกลับบ้านเนาะก่อนที่เราจะหยุดไป เราได้ความคิดว่า สิ่งที่ฉันทำไปก่อนหน้านี้น่ะจริงๆแล้ว สะท้อนกลับมาหาตัวเรามากกว่าว่าเราน่ะมีกำลังใจในการปฏิบัติเพราะเราเห็นคนอื่นที่มาเขียนคอมเมนต์ว่าเขาปฏิบัติไปแล้วเขาเป็นยังไงบ้างนั่นคือ สิ่งที่สะท้อนกลับมาให้เรารู้สึกให้เราคิดฉุกคิดได้ว่าอ๋อสิ่งที่ฉันทำให้พวกท่านที่เรามาเล่าให้พวกท่านฟังน่ะสิ่งที่ <laughs> ดิฉันได้ประโยชน์มากที่สุดเพราะว่าได้กำลังใจกลับมาเห็นผลในการปฏิบัติของตัวเองว่าเมื่อไปบอกกล่าวแล้วท่านอื่นๆก็เห็นผลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจกับทุกท่านนะคะที่ท่านเก่าๆหรือท่านใหม่ๆก็ตามที่ปฏิบัติอยู่เนาะก็ อย่าได้ละทิ้งการปฏิบัตินะคะตอนที่ดิฉันหยุดไปไม่ได้พูดดิฉันก็นั่นแหละค่ะได้ความคิดมาว่าตัวเองเราได้ประโยชน์มากที่สุดในการพูด แชร์ข้อมูลต่างๆออกไปเนาะอาจจะ ขอออกตัวนะคะว่าไม่ได้เก่งเนาะก็นิดๆหน่อยๆนะคะก็แค่มาให้กำลังใจเนาะ ให้กำลังใจในการปฏิบัตินะคะ ก็ ดิฉันเข้าใจ มีสิ่งหนึ่งที่ดิฉันจะเล่าให้ท่านฟังว่าดิฉันเข้าใจและที่ดิฉันเคยฟังหลวงตาม้าบอกว่า อยู่ทางโลกน่ะคลื่นมันเยอะ <laughs> ถ้าฉะนั้นใครที่อยากหลุดพ้นจริงๆใครที่ไม่มีภาระแล้วให้ <laughs> ไปบวชดิฉันเข้าใจแล้วค่ะเพราะอะไร รู้ไหม ดิฉันไปอยู่กรุงเทพเนาะก็ไปถึงกรุงเทพวันแรกน่าจะประมาณสัก 6 โมงเย็นแล้วก็ต้องนอนที่นั่นแล้วก็วันถัดมาก็นอนที่นั่นนอนที่อพาร์ตเมนต์เดียวกันกับน้องเนาะแต่ว่าอยู่คนละห้องกันเราไม่เช่าโรงแรมเพราะว่าเราอยากอยู่ด้วยกันและคุยกันแบบไม่ต้องเร่งรีบคุยแป๊บนึงแล้วกลับโรงแรมอะไรเงี้ยเราอยากอยู่คุยกันสนทนากันกินข้าวกินน้ำด้วยกันพ่อ ตามพี่น้องนะคะดิฉันกับน้องสาว ก็เลยเช่าห้องหนึ่งที่อพาร์ตเมนต์นั่นแหละพอดีเขาก็ใจดีเนาะก็ให้เช่า ก็ ดิฉันสังเกตและวันแรกที่ดิฉันไปดิฉันเหมือน วันแรกนะคะที่ถึงวันแรก 6 โมงเย็นแล้ว ตอนตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึงตี 2 ตี 3เนี่ยนอนไม่หลับเลยเพราะว่า เวลามันแตกต่างกันนะคะเพราะคือของไทยดึกแล้วแต่ว่าของโรมาเนียยังไม่ดึกเนาะแล้วทีเนี้ยเรานอนไม่หลับเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรคะ jet lag ใช่ไหมคะก็คือ การปรับตัวของเรายังไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยก็ก่อนตอนที่มานอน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 ก็ แบบตี 2ตี 3แล้วยังแบบยังนอนไม่หลับนะคะก็นอนแล้วก็สวดมนต์นอนแล้วก็สวดมนต์ไปตลอดก็คือแต่มันร่างกายมันเพลียมากเลยนะคะร่างกายแบบมันเหมือนมัน จะหลับแต่มันหลับไม่ได้อะไรเงี้ยสมองมันคลื่นมันเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วตี 2ก็มีผู้ชายไม่รู้ว่าบ้านไหนเปิดเพลงไหมไทยแล้วบอกว่าแล้วก็เลยโมโหว่านี่จะคนอื่นเขาจะหลับจะนอนเนี่ยช่วงเวลาเนี่ยนอนกำลังดีเลยตี 2ตี 3ทำไมต้องเปิดเพลงเนี่ยเปิดฟังคนเดียวก็ได้ทำไมต้องเปิดให้คนอื่นได้ยินเพราะเวลาดึกๆ มันก้องนะคะยิ่งเป็นแถวดิฉันพักแถวหน้ารามคำแหงเนาะ รถลาเยอะมากเลยขนาดปิด อะไรแล้วก็ยังได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยก็มาผล็อยหลับช่วงประมาณสักตี 5แต่ว่ามันแปลกอยู่อย่างหนึ่งตี 5น่าจะประมาณ 6 โมงเช้ามีนกกระจิบนะคะนกกระจิบน่ะเขาแบบมาเกาะตรง พัดลมแอร์ข้างนอกเพราะว่าเราไม่ได้เปิดแอร์เราไม่ชอบแอร์ไงคะเราก็จะ เปิดประตูแล้วก็ เปิดพัดลมตั้งพื้นเอาอะไรเงี้ยค่ะ นกกระจิบมันก็มาปลุกอะ <laughs> แถวโรมาเนียไม่มีนะคะเพราะว่าดิฉันนอนที่ตึกที่อพาร์ตเมนต์เราคือเราจะปิดหมดเลยนะคะเราก็จะไม่เปิดหน้าต่างเนาะช่วงนี้มันช่วงหน้าหนาว แล้วทีเนี้ยเหมือน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรสติเราเลยบอกเขาว่าอย่าเพิ่งปลุกคือแบบคิดในใจอะค่ะว่าอย่าเพิ่งปลุกได้ไหมฉันเพิ่งหลับเนี่ยฉันเพิ่งผล็อยหลับไปเองอะไรอย่างเงี้ย คือ แปลกใจอะค่ะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในสภาพแบบนั้นนานๆเนาะคือมีนก มาร้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เหมือนคนที่อยู่แถว ตามบ้านนอกแถวบ้านเราเนาะถ้าเป็นนอนสวนน่ะยอมรับอยู่ค่ะว่ามีนกมีอะไร มาปลูกอะไรอย่างเงี้ย และทีเนี้ยวันถัดมาก็อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมก็คะก็เลยเข้าใจแล้วว่าคลื่นของในเมืองหลวงมันเยอะมากขนาดไหนเลยแบบขนาดดิฉันนะคะเป็นคนที่ สวดมนต์เนี่ย บ่อยมากบ่อยคือสวดในใจนะคะคือสวดทุกขณะจิตที่ระลึกได้หรือว่าที่นั่นเลยคือจะดีดขึ้นมาก็จะสวดดิฉันไปอยู่กรุงเทพดิฉันบอกว่าดิฉันเข้าใจและทำไมคนถึงปฏิบัติกันไม่ค่อยได้เพราะคลื่นมันเยอะมากเลย มันคลื่นเนี่ยมันทำให้ได้ยินทั้งหูแล้วก็ตาก็ไปความคิดก็ไปและความคิดก็ไปและทีเนี้ย มันแวบเยอะมากเลย จนขนาดที่เราเป็นคนที่ สวดบ่อยที่สุดและในความรู้สึกนะคะว่าเราเนี่ยสวดบ่อยสวด จะบอกว่าไงเนี่ยจะไม่ค่อยหลงไม่ค่อยลืมอะไรมากคือไปไหนก็จะสวดตลอดเวลาเนี่ยเรายังแวบบ่อยมากจนเรามาดึงกลับมาว่า นี่ไงเข้าใจ